สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ปลื้มนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขานิติศาสตร์ประจำปี 2565 จากแนวคิดงานวิจัยทางกฎหมายสู่สังคมยุคใหม่ที่ดีขึ้น สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เปิดตัวนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขานิติศาสตร์ประจำปี 2565 ศาสตราจารย์ดร.บรรเจิด สิงคเนติ คณะนิติศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และผู้อำนวยการหลักสูตรนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ในงาน NRCT Talk นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2565 ครั้งที่ 2 ณ ศูนย์จัดการความรู้การวิจัย สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่า มีภารกิจที่สำคัญในการให้รางวัล ประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่องบุคคล หรือหน่วยงานด้านการวิจัยและนวัตกรรม โดยเป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการส่วนรวมซึ่งในปีนี้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้มอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ สาขานิติศาสตร์ให้แก่ศาสตราจารย์ ดร.บรรเจิด สิงคเนติ คณะนิติศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และผู้อำนวยการหลักสูตรนิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เนื่องจากเป็นนักวิจัยที่มีความคิดริเริ่มและอุทิศตนเพื่องานวิจัยได้สร้างองค์ความรู้ทางด้านสาขาวิชานิติศาสตร์ที่มีความสำคัญในการใช้เครื่องมือกลไกทางกฎหมายในแง่การตัดสินคดีในกระบวนการทางสังคมเชิงวิทยาและเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อสังคมและของประเทศชาติต่อไป
กระบวนการยุติธรรมต้นน้ำของเราเนี่ยเป็นไปตามชะตากรรมไม่ได้ครับรัฐไม่ดูแลเลยนะ ท่านดูข่าวเลยครับทำไมพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตาย ทำไมพนักงานสอบสวน ยิงตัวตายเพราะเขาเครียดครับ เพราะเขาเครียดที่สำคัญท่านทราบไหมครับ ตำรวจมีตัวชี้วัดนะครับว่าห้ามไม่ให้รับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนเกินกี่คดีต่อเดือน ทีนี้พอประชาชนมาร้องทำไงครับพนักงานสอบสวนต้องรับเป็นการส่วนตัวนะครับ เขาต้องไปจัดการเองไง แต่ไปจัดการเองท้ายสุดชาวบ้านก็มาตามเรื่องไงเขาก็เครียด ปัญหาใหญ่มาจากนโยบายนะครับของสตช.ผมเรียนได้เลยเรื่องนี้ว่าสตช.ต้องไปปลดล็อกอย่าไปกำหนดตัวชี้วัดนะครับว่าต้องรับเรื่องไม่เกินกี่เดือนกี่เดือนการบอกว่ารับไม่เกินกี่เดือนเพื่อจะบอกอะไรครับบอกว่าสังคมมันปลอดภัยไงครับเรามีแค่นี้อันนี้คือความผิดพลาดมาก และเป็นการไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องพนักงานสอบสวนนะครับผมว่า อันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากในแง่ของการปฏิรูปจะทำได้หรือไม่อย่างไรนี่ผมก็ไม่ นะครับไม่แน่ใจไม่แน่นอนว่ามันจะทำได้หรือไม่แต่ว่า พนักงานสอบสวนไม่ได้รับการดูแลครับไม่ได้รับการดูแลจากระบบเลยและปล่อยให้เป็นชะตากรรมเขานะครับ ท้ายที่สุดพนักงานสอบสวนนะเครียดกันมากครับ ท่านไปถามตำรวจดูว่าใครอยากเป็นพนักงานสอบสวนไหมไม่มีใครอยากเป็นครับ ผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับเรื่องการกระจายอำนาจท้องถิ่นในระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมามันไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังมันไม่ขยับนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าอำนาจการเมืองส่วนกลางเนี่ยเขากังวลใจ ว่าการเมืองท้องถิ่นไปอิงกับการเมืองชาติใช่ไหมนี่คือประเด็นหนึ่งนะที่ทำให้การเมืองท้องถิ่นไทยไม่ก้าวไปข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าความไม่วางใจของอำนาจรัฐที่มีต่อการเมืองท้องถิ่นจึงเป็นปัจจัยสำคัญใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผมเรียนได้ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็คงแต่ว่าที่ผมเสนอในบางเรื่องออกมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าเรื่องสุขภาพประชาชนไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ ความอยู่ดีกินดีของประชาชนอันนั้นแหละผมจึงเสนอบอกว่าให้คุณผ่องลงมาเลยให้อำนาจท้องถิ่นเขาดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตอันนี้ไม่เกี่ยวการเมืองเพราะวันนี้มันทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันกระจัดกระจายไม่เป็นเอกภาพนั่นเอง ก็เรียนว่านะครับบรรยากาศในเรื่องกระจายอำนาจจะดีขึ้นหลังการเลือกตั้งครับ